ใครมีคำถามนะครับวันนี้มาเลยนะครับเราจะมา ตอบคำถามให้ท่านผู้ฟังนะครับกันทีละข้อทีละข้อกันเลยนะครับเดี๋ยวมาอ่านคำถามคำแรกกันหน่อยนะคุณอาปาเช่นะครับถามมาว่าซีออยล์ฮะถ้ากินเข้าไปเนี่ยนะครับจะมีผลต่อตับต่อไตไหมฮะเพราะผมมีค่าตับสูงนะครับหมอเลยบอกว่าไม่อยากให้รับประทานยาอะไรที่ไม่ควรทาน
สูง ส่วนใหญ่ในค่าตับสูงเนี่ย
ครับ
พฤติกรรม ในการทานอาหารในประจำวันคุณเพี้ยนแน่นอนเลยครับแล้วก็ยาที่คุณทานอยู่ก็มีส่วนซีออยล์นี่จริงๆแล้วมันก็ช่วยเกี่ยวเรื่องตับโดยตรงอยู่แล้วฮะ
จริงๆอะซีออยล์มันช่วยบำรุงตับ
ช่วยตับโดยตรงเลย
ไม่ใช่ทำให้เป็นภาระต่อตับเลยเพราะอย่างมีเคสผู้ป่วยที่เป็นค่าตับที่สูงนะฮะก็กินไปก็ดีขึ้น
ค่าตับเนี่ยบางคนกินในพวกฟรุตโตสเยอะๆ
ผลไม้หวาน
ผลไม้ไม่เป็นไรผลไม้ยังไม่ซีเรียสแต่ถ้าดื่มน้ำผลไม้อันนี้คือปัญหา
ครับ อ่ะ อ๋อไอ้ดื่มน้ำสำเร็จรูปอะนะ
ใช่ครับกลายเป็นว่าร่างกายมันไม่สามารถดูดซึมเราไปใช้ได้มันผลักเป็นภาระให้ตับทานน้ำตาลเยอะๆก็มีส่วนทำให้เป็นไขมันพอกตับ
ครับ อืม ครับ
ทำให้ค่าตับของคุณก็เพี้ยนได้นะครับอยู่ที่การกินอาหารนะครับ
อืม นะแล้วก็ดูยาที่เขากินเป็นประจำคุณมียาอะไรบ้างนะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะฮะว่าพฤติกรรมของคุณมีอะไรที่เสี่ยงนะครับคุณดื่มแอลกอฮอล์เยอะไปไหมคุณกินอาหารรสจัดไปไหม
ใช่ครับ แต่เท่าที่พี่สังเกตเนี่ยคนที่มีค่าตับเพี้ยนสูงๆเนี่ยนอกจากกินยาเยอะแล้วเนี่ยกินแอลกอฮอล์กับน้ำตาล
ครับ อืม
แอลกอฮอล์น้ำตาลเนี่ยสองตัวเนี้ยหรือฟรุตโตสเนี่ยพี่ว่าเนี่ยสามตัวเนี้ยถ้าเบรกสามตัวนี้ได้ลงทันทีเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เปลี่ยนวิธีการก็คือเอาสมุนไพรเข้าไปช่วยหน่อยนะครับเอาซีออยล์เข้าไปช่วยก็โอเคเลยเอาสมุนไพรเข้าไปช่วยอีกตัวก็พวกลูกใต้ใบนะฮะโอ้ลูกใต้ใบนี่ช่วยตับดีมากนะครับ
ครับ คือ บำรุงตับโดยตรงเลย
ล้างพิษตับบำรุงตับได้ดีครับ
นะครับ